วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานสี่อะกายเวทนาจิตธรรมอะซึ่งพัดก็จะพูดให้ฟังอยู่เนืองๆอยู่แล้วเนาะว่าในฐานกายก็คือมี6หมวดหมู่ ในฐานธรรมในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมเนี่ยค่ะ ซึ่งในฐานกายอะธาตุสี่อะเป็นหนึ่งในฐานกาย เพราะว่าฐานกายมี6หมวดหมู่6หมวดหมู่ก็คือกายลมหายใจกายลมหายใจไม่ว่าลมหายใจที่คุณจะฝึกนั้นคุณจะไประลึกรู้อยู่กับลมหายใจที่เป็นอานาปานสติ แค่ระลึกรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกไม่ได้มีคำบริกรรมใดๆหรือคุณจะระลึกรู้แบบมีคำบริกรรมพุทโธกำกับ หรือคุณจะระลึกรู้แบบดูอาการท้องพองท้องยุบแล้วมีคำบริกรรมพองหนอยุบหนอกำกับหรือคุณจะอยู่กับอิริยาบถย่อยก็คือการปฏิบัติในแนวเคลื่อนไหวคืออันนั้นก็คือคุณก็ระลึกรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวคือสติคุณก็จะเกาะอยู่กับ สิ่งเหล่านี้เกาะอยู่กับ สิ่งเหล่านี้ที่พัดพูดมาค่ะก็จะเกาะอยู่กับลมหายใจจะเกาะอยู่กับพุทโธจะเกาะอยู่กับพองหนอยุบหนอจะเกาะอยู่กับ การเคลื่อนไหว แล้วก็ใครที่แบบถ้างั้นเอาสติไว้บางคนที่ไปฝึกปฏิบัติมาใช่ไหมบางที่เขาก็จะให้เอาสติไว้ที่หน้าผากบางที่เขาก็จะให้เอาสติไว้ที่ คิ้วบางที่เขาก็จะให้เอาสติไว้ที่ท้องอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สถานที่ว่า เขาจะให้เอาสติไปตั้งอยู่ในฐานไหนของร่างกายก็ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างในฐานกายที่พี่บอกลมหายใจไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมีฐานกายที่เป็นอิริยาบถใหญ่ก็คือยืนเดินนั่งนอนอันนี้ก็ระลึกรู้อาการยืนอาการเดินอาการนั่งอาการนอน กับอิริยาบถย่อยก็คือคู่เหยียดเคลื่อนไหวไปข้างหน้าถอยกลับมาข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ระลึกรู้ได้อิริยาบถย่อยก็คือ อิริยาบถย่อยชื่อมันก็บอกอ่ะคือมันยิบย่อยไปหมดเลยในอิริยาบถเนี้ยในอาการ32อ่ะที่เราไประลึกอ่ะ ที่กรรมฐานสายวัดป่าที่ครูบาอาจารย์ท่านจะให้เป็น เกสาโลมานะคะทันตาตาโจอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ต้องย้อนกลับไปกลับมาย้อนขึ้นย้อนลงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คืออันนี้ก็คือเป็นในฐานกายฐานกายในสติปัฏฐานสี่ แล้วก็อสุภะศพซากศพ9ชนิดที่อยู่ในป่าช้าเนาะคือศพขึ้นอืด1วัน2วันศพ ที่เหลือแต่เส้นเอ็นมียังมีเอ็นยึดอยู่ยังมีเนื้อสีแดงหรืออะไรเงี้ยมีเลือดอยู่หรือไม่มีแล้วอะไรเงี้ยหรือเส้นเอ็นหายไปแล้วกระดูกหายไป1ท่อนอะไรเงี้ยหรือเหลือแต่กระดูกหรือก็กระดูกกระจัดกระจายหัวไปทางแขนไปทางขาไปทางอะไรประมาณเนี้ยอันนั้น ก็เราก็พิจารณาได้เนาะเอาสติไปอยู่ในฐานอสุภะก็ได้ หรือก็คือธาตุสี่